สวัสดีครับท่าน FC ช่วงเทศกาลหยุดยาววันสงกรานต์นี้นะครับน้าแป๊ะขอเชิญชวนท่าน FC ทุกท่านนะครับ ถ้าอยู่ใกล้วัดที่ไหนนะครับ ก็ไปทำบุญได้เลยนะครับ สรงน้ำพระทำบุญตักบาตรแล้วก็ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ปีใหม่ไทยปีหนึ่งมีหนเดียวนะครับ อยากให้ทำบุญกันเยอะๆนะครับน้าแป๊ะขออวยพรให้กับท่าน FC ทุกท่านมีความสุขกับครอบครัวนะครับ เจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าในหน้าที่การทำงานยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เดินทางกลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ ขอให้ไปดีมาดีนะครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ จากใจนะแป๊ะ isuzu metro นะครับ
วันตรุษการทำงานสังคมชาวบ้านที่การดึกคืนสงกรานต์กันขอชื่นชื่นฉลองวันคืนเพลงกลานดอกเอ้ยมะเขือแม่มันเนื้อมันเต้นน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นที่มารับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไรเอาเชิญน้องขึ้นที่มารับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
มาใหม่ละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงคนโยกยะโทนตาโทนโทนโยกโยเย้ายวนยั่วใจ
ชีวิตชีวาเราได้นอนรำแล้วลอยลอยความกลางวันดอกไม้มาทองและก็ร้องรำเต้นภาษาเราเล่นสงกรานต์มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่ไปมาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่ไป
ลำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้ไทยเลื่อยไหลลงเลี้ยวเราลอยก่อนเลี้ยวเปรียวปิวปิวลมดอกเอ้ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลงชม นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
ฟ้าใหม่ละนะน้องสงกรานต์เรา